ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
โอ้โหข้าวอยู่บนหลังคาคืออะไรครับเนี่ย
นี่แหละครับผมที่
แล้วมันโดดลงพี่
ได้ยังไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ
แหลกเลย
มันยิงแบบ มันบอกว่า เขาไม่ใส่ผมแล้ว นี่แหละครับวิธีแชมป์ ดาที่แล้วก็อย่างเงี้ย นี่แหละมันคือวิธีแชมป์ เบสอย่าพึ่งนะ
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
เบสอย่าพึ่งนะ
ผมสบายดีพี่ผมสบายดี ลงมาซ้ำได้พี่โอ้ยไม่ตาย
เนี่ยมันทำไมมันชอบโดดมาไม่ถึง โอเค
เฮ้ยมันได้ยินเสียงชั้นสามป่ะพี่
ชั้นสองมั้งครับ
สองว่าสามพี่โอเคครับ
ชั้นสองชั้นสองครับ
Help! Someone has been here.
โอ้โห มาร์คใหม่พี่
อยู่มาฝั่ง อุ๊ยทำไมมัน
เอา
Someone has been here.
แบบรู้ แรงที่ไม่ใส่เลย ตัว
ขึ้นไปทางไหนได้อะ
ตายแล้วพี่ตายแล้วโอ้โหโทษนะครับ
เอาไปขึ้นบน
ไม่มีปืนยิงน้ำผมอ่ะ
รอบนอกรอบนอกตัว
大丈夫ってちょ
เหมือนจะมีเมาส์นะครับเดี๋ยวไปดึง
น็อกแล้วพี่
งั้น เอาไปดึงเลยไหมครับ
เต้นแบบได้
โอเค
พี่มีคนสนหน้าผม
โอเค
แต่ผมไม่มั่นใจ
มา
Marked a location.
นี่ก็มีครับ
ขวามีนะพี่ขวามีนะ ซ้ายพี่ ซ้ายพี่ตรงกลางเลยพี่นะ อืมเสียดาย
เหมือนได้ยินคนว่ายน้ำข้างบนเลยครับ
ยิงเอ้ยเปิดประตูแล้วก็ได้พี่เอ้ยเขาเรียกว่าเปิดนะ
ว่าดีแล้ว
เปิดตีศูนย์
มีคนนะครับ
มีคนว่ายมาใหม่นะพี่
เราที่เรา พี่มาเก็บอันนี้ก่อน
โดดไม่ขึ้น ทำไมไม่ทำบันปลาลาบมันเลยทีเดียว
มาแล้วพี่ตัวท้ายไปสองตัวแล้วพี่
ใช่ครับ เฮ้ย
สวยครับ
หืม
พี่ว่าถ้าเรา ไปอันนี้ทันไหมไปชุบเขาแล้วก็ให้เขาลงมาเก็บบัตร ทัน แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปชุบเขา
น่า
ทันพี่ทันทัน
น่า ทันครับ
ทันเดี๋ยวผมให้กระเบนพี่เขา เดี๋ยวพี่ลงมาเอากระเบนมันชุบนะพี่
เดี๋ยว พี่
ได้
เดี๋ยวผมเฝ้าวันนี้แล้วกัน
มาที่ไหน ที่ว่า
เดี๋ยวผมเฝ้าไว้แล้วกัน
ได้พี่
ว่าอยาก ไปดูของ ตายหูเลย ว่าอาจจะมันตลอดอาจจะไม่ได้สังเกตเลย
I'm recalling a teammate.
ผมทิ้งกระเบนไว้ตัวหนึ่งนะพี่ตรงอันเนี้ยตรงที่ชุบเลย
มันเองเนี่ย
Thanks.
ขึ้นไปเอาบัตรเลยพี่
มันใส่ก็ห่าง
จะได้ชุบอีกรอบ มีเหรอ มีแน่
I got supplies.
เด็กไม่นอนใช่พี่ เด็กไม่ยอมนอนละตอนนี้
ว้าผมแนวทางอยู่ จำเป็นคือ เอาแค่ว่า ดาวต่อดาว
เนี่ยกล่องเนี่ยมีของแต่ง ครับ
Marked an enemy's death crate.
มันต้องมี
กล่องของแต่งปืนอะครบ
คนแต่กว่า เนี่ยเด็กมันยังเป็นใจมันคือ
เอากดไหว้ซะอีก
ไอ้อย่างไม่อย่างนี้คือมันอยู่ลงที่ไหน เด็กคือที่กว่า
โอเค
รถ
มีใครไปกับผม
ครับเบส
ใช่ใช่มีรถกำลังจะมาชุบหรือเปล่า
ไหมครับ
อ๋อไม่มาขับอยู่
บิ๊กฟูด
บิ๊กฟุตครับบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตขับอยู่ หน้าผม เด็กน้อยนอนดึกครับพี่เจน เฮ้ยมัน เอาโหเหยียบไม่โดนเหรอ โอ้โหลัดคิว
ไหวใช่ปะเดี๋ยวพี่ไปรับเบอร์3
ได้ไอ้หนุ่ม
Marked a location. Help!
เฮ้ย ได้ไงวะ เข้าหัวถึงก็แตกเลยเหรอ
เดี๋ยวผมซุปตรงนี้ให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมีอันนั้นอยู่ ถึงไหมโน่น
ข้างหน้ามีคนเป็น เอ้าไม่มีกระสุน วอต
โอเค
ตรงผมมันไปชุบกันในบ้านมีพี่ในบ้านมี
เจ็บอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ยมันจะ
ทำไมมันไม่ยอมตายคา
สกา
Their vehicle is smoking!
ระเบิดเรียบร้อย
I got supplies.
โอ้โหดูเลือด
หลบไว้พี่อย่าน็อกนะพี่ชาย โหน็อกวงแน่โคตรเจ็บตัวนั้น โหไม่น็อกวงหรอกวงน่าจะแรงไม่พอ
แป๊บมึงพี่ขอหายาแป๊บ ไปเลยพี่
มีเข้าวงนั่นเลยพี่ มันเหลือ3ตัวพี่น่าจะ3ตัวตรงเนี้ย
น่าจะครับ
Someone has been here.
ลูกกระสุนมี15นัดเอง
เข้าวงดีกว่า ปล่อยเขาตายวง
มันมีคนลงในหลุมมาเพื่อน ลงหลุมแล้ว
ปลา กระเบน
Someone has been here.
ครับครับเห็นแล้วพี่
อะไรพี่
ปลากระเบนครับ
อยู่ในหลุมข้างล่างเนี่ย
อ๋อปลากระเบน
ใช่
Help!
โอ้ยพี่
Help!
เฮ้ย
อ้าว
เยอะเลย
ตัว
อือ
โทษทีเพื่อน ผมไม่คิดว่ามันจะอยู่กันตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ
แล้วผมไม่มีรถด้วย
มาพี่ชาย มาผม
หลุมสี่ตัวเลยเพื่อน
แป๊บนึงพี่ผมเห็น
หมดขึ้นไม่ได้ครับ
แป๊บนึงพี่
อุ้ยกำลังจะฉกเลย
เกือบแตกแล้วพี่ขึ้นมาพี่ อันนั้นครบตีแล้ววะพี่
ใช่ครับในหลุม
โอเคพี่ อันนี้เศษพี่เศษ โอ้โห เรา1 vs 4เอ้ยเรา vs 4พี่ไป มาพี่นะ มันขับปลากระเบนมาหาเราแล้วพี่ มันรู้ว่าเราเหลือ2
มีอยู่ตรงเขาอีกตัวนึง
ใช่ใช่ลงพี่ลง
เอ๊ะคนละที่
ลงพี่ลง
อืม ปืนนี้ลูกซองยังไม่ทันเลยอ่ะ
สวย
ปืนนี้ลูกซองไม่ทันจริงๆครับเฮ้ยมันชุบ มันมีชุบตัวเองครับ
มันชุบตัวเองข้างนอก
ตัวเนี้ยตัวนี้ชุบ
Watch out!
อย่างนี้
ไปขวาหนึ่ง
Marked an open door.
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งข้างบน ขาม
Marked a location.
ลงบนเขา
เดี๋ยวพี่ดูให้
สวยเพื่อน
เหลือตัวข้างบนเนิน
Awesome. Marked a location.
นู้น หลังมันอยู่หลังหิน
โอ้ผมไม่น่าอันนี้เลยน้ำ
เออเกือบทัน
โอ้ใช่พี่ผมไม่น่าปาน้ำอ่ะถ้าผมถือปืนก็ชนะแล้วพี่ โอ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมเล่นพลาดแต่พี่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ